เรายังต้องติดตามกันต่อจากกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในเรื่องของการเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากคดีความเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะคะซึ่งวันนี้ก็ยังมีการเขียนทวิตเตอร์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเรื่องของคดี โครงการรับจำนำข้าวนั้นไม่ใช่คดีพิพาทที่อยู่ในอำนาจศาลปกครองค่ะขณะที่ทางด้านของหมอนรงค์เดชเดชวิกรมนะคะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่เกาะติดเรื่องนี้มาโดยตลอดนั้นก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เชียร์รัฐบาลค่ะว่าการฟ้องศาลปกครองนั้นเดินมาถูกทางแล้วค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์กรณีการส่งทีมทนายไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อโต้แย้งคัดค้านและขอความเป็นธรรมโดยระบุว่าคำสั่งกระทรวงการคลังเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดโดยพลเอกประยุทธ์และนายสมหมายภาษีเป็นการออกคำสั่งโดยมิชอบ โดยขอโต้แย้งโดยเฉพาะประเด็นที่ตนเองไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาในสายการบังคับของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อีกทั้งการดำเนินนโยบายจำนำข้าวเป็นเรื่องที่แถลงไว้กับรัฐสภาเป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารต้องรับผิดชอบในทางการเมืองไม่ใช่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐกระทำโดยใช้อำนาจปกครอง ไม่ใช่คดีพิพาทที่อยู่ในอำนาจหน้าที่พิจารณาของศาลปกครองดังนั้นจึงไม่ได้อยู่ภายใต้พรบความรับผิดทางละเมิด พร้อมอ้างมาตราสี่วรรคหนึ่งแห่งพรบการปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่บัญญัติว่าห้ามมิให้ใช้พรบบังคับแก่รัฐสภาและครม.มาตราสี่วรรคสามก็บัญญัติชัดห้ามมิให้ใช้พรบปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บังคับแก่การพิจารณาของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในงานทางนโยบายโดยตรงจึงชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถนำพรบปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มาใช้บังคับในกรณีนี้ได้พร้อมกันนี้ค่ะการออกคำสั่งกระทรวงการคลังจึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่มีผลบังคับ อีกทั้งผู้ออกคำสั่งก็อาจต้องรับผิดชอบด้วยการออกคำสั่งชดใช้ค่าเสียหายจำนวนกว่า ห้าแสนล้านบาทตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด แห่งพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็ย่อมไม่อาจกระทำได้ ดังนั้นขอคัดค้านและขอให้ทบทวนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ สี่ร้อยสี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการพร้อมยกเลิกการเพิกถอนการกระทำทั้งหมดที่เกี่ยวข้องหากยังฝืนดำเนินการตามข้อหนึ่งขอให้พลเอกประยุทธ์เปิดโอกาสได้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานต่างๆตามหนังสือที่อ้างถึงต่อไป
ขณะที่ทางด้านนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับอดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงกรณีการเรียกร้องความเป็นธรรมของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเรื่องคดีรับจำนำข้าวว่าเพื่อเป็นการตอกย้ำกรณีนางสาวยิ่งลักษณ์ทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีเรียกร้องว่าหลังการสอบสวนโดยกระบวนการเสร็จสิ้น หากพบความเสียหายรัฐควรให้หน่วยงานของรัฐฟ้องคดีต่อศาลเข้าใจว่านางสาวยิ่งลักษณ์หรือแม้แต่ทีมกฎหมายคงไม่ได้อ่านพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐในมาตรา สิบ ประกอบมาตรา แปด ที่เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่า กรณีถ้าเจ้าหน้าที่เป็นผู้กระทำละเมิดต่อหน่วยงานรัฐ เป็นการกระทำในการปฏิบัติหน้าที่และกระทำด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงให้เรียกค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่รัฐตามพระราชบัญญัตินี้ กับถ้ามิใช่การกระทำในการปฏิบัติหน้าที่ให้ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บังคับแค่นี้ก็ถือว่าชัดเจนรัฐบาลเดินถูกทางในการเรียกค่าเสียหายถ้าหากไปหลงฟ้องศาลแพ่งตามที่นางสาวยิ่งลักษณ์เรียกร้องศาลอาจจะไม่รับคดีเพราะไม่ใช่อำนาจศาล
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวประจำสัปดาห์ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่การกลั่นแกล้งรังแกกันแต่เป็นการดำเนินการตามกฎหมายทางศาลปกครองและที่ต้องเร่งรัดเพราะมีอายุความเพียงสองปีเท่านั้นส่วนค่าเสียหายยังไม่สามารถบอกได้เพราะได้ขายไปบางส่วนแล้วขณะที่บางส่วนก็เก็บไว้ในโกดังและมีข้าวที่เสียหายเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ
ดูแล้วว่ามันมันจำเป็นต้องทำตามตามกฎหมายที่ว่าเนี่ย เพื่อไม่ให้เกิดการละเว้นในวันหน้านะอายุความสองปี ผมก็ต้องส่งเรื่องนี้ไปใช่ไหมไปเข้า คณะกรรมการ คณะกรรมการก็จะพิจารณาเมื่อพิจารณาเสร็จแล้วคราวนี้ไม่ใช่ผมแล้วมันจะกลับไปที่ต้นเรื่องคนขายกระทรวงพาณิชย์ กลับไปที่โน่นนี้แล้วก็ไปหาหลักฐานนะ ว่าจะทำยังไงแล้วเสร็จแล้วก็ถึงจะให้สองสองส่วนนะเรียกค่าเสียหายเข้าใจปะผมจะเป็นคนเริ่มต้น เขายังไม่สรุปไม่ได้หรอกเพราะวันนี้มันมีข้าวมันมีข้าวในคลังอยู่ด้วยไงแล้ว เพราะนั้นมันก็จะถึงวันนี้ที่เสนอไปมันเสียหายเท่าไหร่ก็คือวันที่ส่งฟ้องนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ วันนี้จะไปกำหนดได้ไหมล่ะก็ในเมื่อข้าวในคลังมันยังอยู่ตั้งสิบเท่าไหร่ ทั้งหมดมีสิบแปดล้านขายไปสี่ห้าล้านเอง